ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อะไรๆก็แพงไปหมดแต่รายได้ไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยตามสินค้าหรือว่าค่าพลังงานที่แพงขึ้นแก๊สถุงต้มก็แพงขึ้นน้ำมันก็แพงขึ้นล่าสุดท่านผู้ชมคงรู้แล้วว่าในขณะนี้เนี่ยเรื่องราวที่ใหญ่โตมโหฬารก็คือเรื่องการที่สหพันธ์สมาคมรถบรรทุกขนส่งแห่งประเทศไทยได้ยื่นคำขาดให้กับรัฐบาลว่าถ้าภายในหนึ่งธันวาคมนี้ไม่ลดราคาน้ำมันลงห้าบาทเป็นลิตรละยี่สิบห้าบาทเขาก็จะหยุดการขนส่งตลอดจนก็เลยมีการวาทกรรมอันลือลั่นคือการที่นายกรัฐมนตรีได้บอกว่าจะเอารถทหารมาขนส่งสินค้าแทนก็ปรากฏว่าเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะเมื่อวันศุกร์นี้เองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานออกมาแถลงว่าได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานกบงที่มีคุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานผลการประชุมมีมติว่าเห็นชอบให้ปรับลดสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซลหมุนเร็วจากปัจจุบันซึ่งมีสามชนิดคือ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ให้เหลือเพียงหนึ่งชนิดคือ บี เจ็ด เป็นเวลาสี่เดือนโดยคาดว่าจะให้เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่เดือนหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหลังจากนี้จะมีการประกาศในราชกิจจาภิเษกเขาบอกว่าการปรับสูตรผสมน้ำมันดีเซลดังกล่าวจะส่งผลให้ราคาขายปลีกลดลงมาอยู่ที่ไม่เกินลิตรละยี่สิบแปดบาทเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากปัญหาค่าครองชีพของประชาชนที่สูงขึ้นในปัจจุบันนอกจากนี้ที่ประชุมยังขอความร่วมมือไปยังผู้ค้าน้ำมันให้กำหนดค่าการตลาดน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์สำหรับการปรับสูตรครั้งนี้ทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเหลือลิตรละยี่สิบแปดบาทกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีภาระชดเชย สามพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทต่อเดือนก็ลดภาระลงประมาณร้อยล้านบาทต่อเดือนปริมาณการใช้ บี หนึ่งร้อย เหลือประมาณ สี่จุดหก สี่จุดหนึ่งหก ล้านลิตรต่อเดือนลดลง ศูนย์จุดสามสี่ ล้านลิตรต่อเดือนอย่างไรก็ตามก็ยังทำให้รายได้ภาษีสรรพสามิตเพิ่มขึ้นอีกประมาณเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทต่อเดือนอันนี้เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งกันมากท่านผู้ชมเรื่องนี้มันต้องพูดกันถึงเรื่องการที่น้ำมันทำไมมันแพงขึ้นมาถ้าใช้ผมสรุปในเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชม ผมสรุปเรื่องนี้ดีกว่าวิธีนี้ดีกว่าภาษีสัมสามิตเนี่ยสมัยที่ก่อนคสช.จะเข้ามายึดอำนาจเนี่ยตกหนึ่งสตางค์ต่อหนึ่งลิตรดีเซลสำหรับน้ำมันดีเซลหนึ่งสตางค์ท่านผู้ชมปีแรกเนี่ยที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงศ์ยึดอำนาจทำรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญและก็ตั้งรัฐาธิปัตย์ขึ้นมาเองนั้นภาษีน้ำมันดีเซลก็ยังคงอยู่ในระดับช่วงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีและ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือยังประมาณหนึ่งสตางค์แต่จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยภาษีน้ำมันดีเซลภาษีสัมปทานมิตรขึ้นมาตลอดจนกระทั่งล่าสุดที่มีปัญหาก็คือว่าจากหนึ่งสตางค์ต่อหนึ่งลิตรกลายเป็น ห้าจุดเก้าเก้า บาท หรือว่าสรุปง่ายๆหกบาทขึ้นกี่พันกี่เปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมนี่คือปัญหาใหญ่คำถามก็บอกว่าเอ้ยทำไมสมัยก่อนเขาไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ทั้งๆที่สมัยก่อนราคาน้ำมันบางช่วงก็แพงแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแพงสูงขนาดนี้แต่ที่ขึ้นขณะนี้ก็เพราะว่าท่านผู้ชมครับผมฟันธงลงไปเลยว่ารัฐบาลถังแตกไม่มีตังค์ซึ่งรัฐบาลก็ปฏิเสธตลอดเวลารักษาผ้าเอาหน้ารอดว่ายังมีเงินอยู่มีเงินอยู่ไม่มีท่านผู้ชมรัฐบาลชุดนี้ไม่มีตังค์แล้วเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เสพติดในนโยบายประชานิยมเสพติดไปแล้วก็คือว่าเออะไรก็แจกเออะไรก็แถมเออะไรก็แถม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 ไปตลอดท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าท่านผู้ชมพิจารณาตามที่ผมพูดแล้วคิดตามไปให้ดีๆทุกวันนี้เนี่ยเขาแจกเงินประชาชนเสร็จแล้วแล้วในทางมุมกลับเขาก็มาปล้นประชาชนด้วยราคาค่าน้ำมันที่แพงขึ้นด้วยภาษีสัมสามิตที่แต่ก่อนเคยเสียลิตรละหนึ่งสตางค์กลายเป็นลิตรละหกบาทห้าบาทเก้าสิบเก้าผมตีซะหกบาทก็แล้วกันหนึ่งสตางค์ขึ้นเป็นร้อยสตางค์หนึ่งบาทก็เท่ากับหนึ่งร้อยเท่าจากหนึ่งบาทขึ้นเป็นหกบาทก็เท่ากับหกร้อยเท่าหกร้อยเท่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้เวลาแก้ปัญหาเศรษฐกิจคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องใช้วิธีแจกเงินเพราะว่าเรื่องโควิดก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลความจริงก็น่าเห็นใจรัฐบาลแต่ปัญหาใหญ่คือรัฐบาลชุดนี้ ใช้เป็นแต่เงินแต่หาเงินไม่เป็นและต้องการเอาใจประชาชนหมดเอาใจประชาชนก็เลยคิดอะไรไม่ออกก็เลยแจกทั้งชิมช็อปใช้โน่นนี่นั่นนะคนละครึ่งเออะไรก็แจกอะไรก็แจกมีหนำซ้ำแล้วยังใช้เงินแบบอิลุยฉุยแฉกในการสั่งซื้อยาอย่างที่ผมพูดไปเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะพูดเรื่องเกี่ยวกับยาฟาวิพิราเวียยาที่ไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและพิสูจน์กันมาแล้วแต่รัฐบาลก็ยังสั่งซื้ออยู่จำนวนมากรัฐบาลชุดนี้ไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยในการใช้เงินทั้งทั้งที่ท่านนายกพูดมาตลอดเวลาว่าจะใช้เงินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องมีแต่ที่สำคัญพอๆความซื่อสัตย์สุจริตคืออะไรคือมีสติปัญญาและรู้จักวิธีใช้เงินปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่รู้จักวิธีใช้เงินถ้าสมมุติว่าจู่ๆแล้วเราลดลงเหลือประมาณยี่สิบแปดบาทไม่เกินต่อลิตรแล้วเรายังบอกว่ากรมสรรพสามิตภาษีสรรพสามิตยังกำไรเพิ่มเติมอีกเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทมันแปลว่าอะไรท่านผู้ชมมันแปลว่าคุณลดยังไงกรมสรรพสามิตก็ยังกำไรอยู่ก็คือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยอ้างวาทกรรมว่าภาษีสรรพสามิตนั้นมันไม่มีทางที่จะลดกว่านี้ได้อีกแล้วเพราะว่าเงินที่จำเป็นนั้นต้องเอาไปพัฒนาประเทศตรงโน้นตรงนี้นะท่านผู้ชมครับมันเป็นวาทกรรมอย่างเดียวจริงๆเงินที่ได้ทุกวันนี้เอามาอุดกระเป๋าของของรัฐบาลที่มันรั่วสิ่งหนึ่งซึ่งรัฐบาลผมไม่อยากจะก้าวเข้าไปสู่ในโครงสร้างน้ำมันซึ่งโครงสร้างน้ำมันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ค่อยมีใครพูดเท่าไหร่นักและเดี๋ยวผมจะเอาข้อเสนอของคุณรสนาโตศิยสกุลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและศึกษาในเรื่องของน้ำมันโครงสร้างภาษีและโครงสร้างรายได้น้ำมันในประเทศไทยมาอธิบายให้ฟังท่านผู้ชมจะได้เข้าใจแต่หลักๆผมกำลังจะชี้ให้เห็นท่านผู้ชมผมจะชี้เห็นว่าถามว่าน้ำมันดีเซลสำคัญไหมสำคัญมากสำคัญจริงๆเพราะว่า น้ำมันดีเซลเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจรถยนต์รถบรรทุกนะฮะหลายๆอย่างในการใช้ในการผลิตต้องใช้น้ำมันดีเซลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าราคาน้ำมันยังสูงอยู่แม้กระทั่งยี่สิบแปดบาทก็หมายถึงว่าราคาขนส่งสินค้าที่จะมาถึงมือพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางมาถึงพ่อค้ารายย่อยและค่อยมาถึงมือพวกเรานั้นราคามันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนในสภาวะการที่รายได้ไม่มีเพิ่มขึ้นเลยท่านผู้ชมครับพวกเราไม่ใช่ข้าราชการที่มีเงินเดือนประจำสิ้นเดือนมารัฐ ข้าราชการรัฐบาลก็จ่ายเอาภาษีอากรมาจ่ายภาษีอากรไม่พอมาจ่ายก็ไปกู้เงินมาอีกทีนึงเพื่อมาจ่ายไอ้พวกเรามันเหมือนคนหาเช้ากินค่ำทำงานเอกชนเป็นจักรกลอันหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดคือภาคเอกชนแต่จะมีสักกี่คนที่มีความโชคดีที่สามารถทำงานได้อย่างเช่นบริษัท เอส ซี จี ปูนซีเมนต์ไทยทำงานธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยหรือว่าทำงาน ซี พี หรือว่าทำงานไทยเบฟพวกที่ยืนอยู่บนลำแข้งด้วยตัวเองนั้นตายทั้งเป็นทุกคนเมื่อตายทั้งเป็นแล้วเนี่ยบ้านถูกยึดรถถูกยึดเงินไม่มีจ่ายค่าเทอมให้กับลูกหลานแล้วยังมาเจอสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งต้องขึ้นไปตามค่าขนส่งเนี่ยมันคือนรกของคนไทยในขณะนี้นรกจริงๆท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมีความเห็นว่าเรามีความจำเป็นมากที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจการค้าการขายต้นทุนสินค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูเศรษฐกิจถ้ารัฐบาลจำเป็นที่จะต้องมีรายได้จากภาษีสรรพสามิตเรื่องเครื่องน้ำมันดีเซลแล้วปีละประมาณ สองแสน ล้านรัฐบาลสามารถที่จะกู้ได้เพื่อเอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาอุดภาษีสรรพสามิตตรงนี้เพื่อให้ราคาน้ำมันตกไปที่ยี่สิบห้าบาทเมื่อตกไปที่ยี่สิบห้าบาทแล้วเนี่ยศักยภาพในการกระจายสินค้าศักยภาพในการทำให้ต้นทุนต่ำและศักยภาพในการขายสินค้าและการส่งออกก็จะยังคงดีอยู่และจะดีมากกว่าเดิมแล้วเราค่อยได้ภาษีคืนหมุนเวียนกลับมาผมคิดว่าหกเดือนหรือหนึ่งปีใช้ได้เลยที่รัฐบาลเนี่ยเสียเงินเสียทองไปกับอะไรที่มันไร้สาระไปมากมายเลยจากงบประมาณรัฐบาลเนี่ยไปไล่ดูสิฮะว่ารัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณที่ตัวเองเนี่ยฟุ่มเฟือยอยู่มากๆสิ่งแรกการสร้างตึกสร้างอาคารพวกนี้ควรยุติได้ของพวกนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าทุกวันนี้ยังพออยู่กันได้ยังพออยู่ได้เอาเงินก้อนพวกนั้นมาช่วยลดต้นทุนลงมาและท่านผู้ชมครับโครงสร้างของน้ำมันบ้านเราและโครงสร้างของแก๊สหุงต้มบ้านเราเป็นโครงสร้างที่ผิดเพี้ยนผมไม่รู้ว่าเขาประชุมกันยังไงแต่ผมรู้ว่าในขณะนี้ประชาชนเริ่มทนไม่ได้แล้วจากหลายๆประการจากราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นทุกแห่งก็สูงขึ้นเหมือนกันหมดทั่วโลกสูงขึ้นหมดแต่เมืองไทยมันสูงขึ้นเป็นพิเศษต่างกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าภาษีน้ำมันของต่างชาติกับภาษีน้ำมันของประเทศไทยมันไม่เหมือนกันของประเทศไทยก็คือว่าถ้าอยากได้เงินมาใช้ คือรัฐบาลอยากได้เงินมาใช้ก็ขึ้นภาษีน้ำมันทันทีภาษีสรรพสามิตมันง่ายมันง่ายเหลือเกินพอขึ้นมาชาวบ้านก็อย่างมากก็โวยวายแต่งวดนี้มาขึ้นผิดเพราะว่ามาขึ้นภาษีน้ำมันดีเซลก็เลยทำให้ผู้ประกอบการขนส่งทนไม่ได้แน่นอนที่สุดก็มีคนที่ไม่พอใจรัฐบาลก็อาจจะอยู่เบื้องหลังผู้ประกอบการขนส่งก็เรื่องเป็นปกติธรรมดาในการเมืองในการเมืองเป็นอย่างนี้มานานแล้วไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวปัญหาคือรัฐบาลต้องใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาไม่ใช่จับเสือมือเปล่าจับโน่นจับนี่มาชนกันไปชนกันมาแล้วก็บอกลดเหลือได้แค่ลิตรละยี่สิบแปดบาทน้ำมันหลายประเภทในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นน้ำมันผสมมีผสมไบโอดีเซลมีผสมเหมือนเหมือนเหล้าค็อกเทลท่านผู้ชมนะผสม สารต่างๆเอทานอลจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันผสมนี่ควรจะยกเลิกไปได้แล้วที่มายกเลิกก็เพราะว่ามีนายทุนที่ผลิตเอทานอลขึ้นมามีส่วนผูกพันกับผู้ผลิตน้ำมันพวกนี้ก็เลยทำให้ยกเลิกไม่ได้ท่านผู้ชมครับประเทศไทยนะท่านผู้ชมมีอยู่สองตัวซึ่งเป็นตัวสำคัญที่สุดคือน้ำมันและไฟฟ้าลองไปดูงบประมาณของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคมีงบกำไรสะสมอยู่มากมายมหาศาลมากมายมหาศาลเลยนะมากมายมหาศาลและก็งบประมาณของบริษัทปตท.ก็มีกำไรสะสมอยู่เยอะกำไรปตท.เยอะมากทุกๆวันนี้ยิ่งน้ำมันแพงยิ่งกำไรมากขึ้นคำถามมีอย่างนี้ท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วหรือยังที่รัฐบาลเนี่ยต้องล้วงเข้าไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าภูมิภาคและก็ต้องกำหนดทีท่าที่ชัดเจนกับปตท.ว่าเฮ้ยปตท.จากนี้ไปเนี่ยคุณน่าจะกำไรจาก operation คุณเนี่ยไม่ควรเกินเท่านี้เปอร์เซ็นต์กำไรมากกว่านั้นผมคิดว่าค้ากำไรเกินควรเพราะว่าคุณอยู่ในลักษณะผูกขาดอยู่แล้วในการขายน้ำมันและขายแก๊สแต่เราไม่เคยทำท่านผู้ชมเราไม่เคยทำไม่เคยจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็กลายปรากฏว่ามีอยู่สี่เจ้านี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้ต้นทุนในประเทศมันสูงโดยทุกคนใช้คำพูดที่เป็นวาทกรรมอ้างอิงว่านี่คือกฎแห่งการตลาดของแพงสิ่งต่างๆก็ต้องแพงขึ้นตามประเด็นไม่ใช่อย่างนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าพวกคุณเนี่ยมีกำไรสะสมกันเยอะเลยไม่เชื่อลงไปขุดดูสิว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีกำไรสะสมอยู่เท่าไหร่นครหลวงมีสะสมอยู่เท่าไหร่และภูมิภาคมีสะสมอยู่เท่าไหร่เอาเฉพาะหน่วยงานของรัฐบาลที่รัฐบาลเป็นเจ้าของแต่เราไม่เคยสนใจและทุกคนที่อยู่ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นการฟ้าฝ่ายผลิตการฟ้านครหลวงการฟ้าภูมิภาคพนักงานทุกคนอู้ฟู่มีสิทธิประโยชน์เต็มที่เงินดาวเงินเดือนสวัสดิการหมดไอ้ประชาชนอย่างเราเนี่ยเป็นคนหาเช้ากินค่ำลูกจ้างผู้ประกอบการรายเล็กรอวันพินาศฉิบหายกันท่ามกลางความสุขขององค์กรของรัฐที่ผูกขาดในเรื่องของพลังงานท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับผมจะลองเอาคำพูดของเอ่อคุณคุณรสนามาดูคุณรสนาเป็นคนที่เสนอห้าข้อคุณรสนาเสนอเลยว่าให้ ทำแบบนี้แล้วน้ำมันจะเหลือแค่ ยี่สิบ บาทต่อลิตร คุณรสนาเสนออย่างนี้ครับ หนึ่ง ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลงลิตรละ ห้า บาท ก็คือว่าตอนนี้ ห้าบาทเก้าสิบเก้า ลดไป ห้า บาทเลย สอง คุณรสนาบอกให้ยกเลิกผลิตน้ำมัน อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า เพื่ออะไรไหมเพื่อลดเงินชดเชยจากกองทุนน้ำมัน น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้รับการชดเชยอยู่ลิตรละ สองบาทยี่สิบแปด ตังค์ อี แปดสิบห้า ได้รับการชดเชยลิตรละ เจ็ดบาทสิบสาม ตังค์ นอกจากนี้หากน้ำมันผสมเอทานอลมีราคาแพงกว่าน้ำมันเบนซินเกินกว่า ยี่สิบ เซนต์ก็ควรจะยกเลิกน้ำมันสูตรผสมซะ ข้อ สาม ยกเลิกดีเซล บี เจ็ด ลดการชดเชยลงลิตรละ หนึ่ง บาท และ บี ยี่สิบ ลดการชดเชยลิตรละ สี่บาทสิบหก ตังค์ และถ้าน้ำมัน บี หนึ่งร้อย แพงกว่าดีเซลเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะยกเลิกน้ำมันสูตรผสม ข้อ สี่ ปรับนโยบายให้การขึ้นลงราคาไม่เกินเดือนละครั้ง ไม่ใช่ทุกอาทิตย์ก็ขึ้น ยี่สิบสามสิบ ตังค์ มาเลือนอีก สาม วันก็ขึ้นอีก ยี่สิบสามสิบ ตังค์ ให้ใช้กองทุนน้ำมันชดเชย ห้า ยกเลิกสูตรอ้างอิงราคานำเข้าก๊าซหุงต้มจากซาอุดิอาระเบีย อันนี้ก็เป็นที่พูดกันมากเลยนะครับในก๊าซหุงต้มทุกวันนี้แพง แพงเพราะว่าไปอิงราคานำเข้าจากก๊าซหุงต้มจากซาอุดิอาระเบีย ปรับปรุงราคาให้เหมาะสมในฐานะที่ก๊าซหุงต้มเป็นก๊าซผลิตได้ในประเทศ คุณรสนาบอกว่าถ้าทำได้ตามข้อเสนอ ห้า ข้อข้างต้น ราคาน้ำมันจะลดลงได้อย่างน้อย แปด หรือ เก้า บาทต่อลิตร โดยมาจากการลดภาษี ห้า บาท ลดกองทุนน้ำมันลง สามถึงสี่ บาท เหล่านี้จะทำให้น้ำมันเหลือลิตรละ ยี่สิบ บาท ท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่ทำได้อยู่แล้ว แต่ทำไมรัฐบาลไม่ทำนี่คือเรื่องที่ต้องมาปุจฉาและมาวิสัชนากัน ว่าทำได้แบบนี้แต่ทำไมไม่ทำที่ไม่ทำเพราะจะมีใครเสียประโยชน์บ้าง ต้องลงมาดูกันตรงนี้ วันนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ประชาชนไทยหลังชนกำแพงแล้ว นี่คือการวัดกึ๋นวัดความสามารถของพลเอกประยุทธ์ในการทำงาน และผมก็เชื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้น ยี่สิบแปด บาทนี่เป็นหนี้บุญคุณกันใหญ่แล้ว ยกมือท่วมหัวเลยบอกโอ้ยคุณรู้ว่าผมอุตส่าห์ลดให้คุณตั้งสองบาท แต่อย่างที่คุณรสนาพูดว่าเฮ้ยถ้าคุณทำห้าข้อข้างต้นราคาน้ำมันลดได้อย่างน้อย แปดถึงเก้า บาทต่อลิตร คุณรสนาเป็นคนมีสติปัญญา มีข้อมูลข่าวสารหม่อมหลวงกรก็มี คุณธีรชัยก็มี แต่ละคนเรียนหนังสือสูงมีความคิดเป็นคำนวณเป็น ไม่ได้กินแกลบกินข้าวไม่ได้โง่ แต่สิ่งที่คุณรสนาและหม่อมหลวงกรและคุณธีรชัยพูดนั้นเนี่ยมันไปทำให้หลายๆเจ้าสูญเสียผลประโยชน์ ซึ่งเคยได้จากภาวะการผูกขาด ถึงเวลาหรือยังท่านผู้ชมครับ ที่จะต้องเอาเรื่องนี้อย่างจริงจังเสียที อย่าลูบหน้าปาดจมูก ยกตัวอย่างง่ายๆ เราอิงราคาน้ำมันจากหน้าโรงกลั่นจังหวัดประเทศสิงคโปร์ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมน้ำมันที่กลั่นที่ระยอง เสือกไปอิงราคาค่าโรงกลั่นที่สิงคโปร์ มึงยาบ้ากันหรือเปล่าท่านผู้ชม เนี่ยง่ายๆ ฮัลโหลท่านนายก ท่านตื่นทีได้ไหมท่านอย่างโง่ต่อไปเลย ท่านฉลาดให้กับประชาชนคนไทยหน่อยได้ไหมครับ ท่านนายกครับ